ผมกลับมาแล้วเมื่อเฆซุสพร้อมพาอาร์เซนอลเข้าเส้นชัยแชมป์พรีเมียร์ลีกหนึ่งในสาเหตุที่ปืนใหญ่อาร์เซนอลสามารถกลายมาเป็นทีมที่โชว์ผลงานได้สุดร้อนแรงในซีซั่นนี้ เราก็ต้องยกเครดิตให้กับหนึ่งในนักเตะคนใหม่ที่ก้าวเท้าเข้ามาสู่ทีมอย่างกาเบรียล เฆซุสที่เจ้าตัวสลัดสีเสื้อของเรือใบสีฟ้า และย้ายมาซบปืนใหญ่เพื่อความท้าทายครั้งใหม่ บวกกับโอกาสการลงเล่นที่มากขึ้น ถึงเขาจะเป็นกำลังหลักของแมนซิตี้มาหลายปีในการพาทีมกวาดแชมป์ต่างๆแต่ก็ต้องยอมรับเลยว่าบทบาทส่วนใหญ่ในช่วงหลังๆ เขามักจะเป็นตัวสำรองทีเด็ดมากกว่า และอาการบาดเจ็บที่คอยรบกวนจึงทำให้จำนวนนาทีการลงสนามนั้นน้อย บวกกับความต่อเนื่องในการเป็นตัวจริงก็เช่นกัน เมื่อเฆซุสย้ายมาที่อาร์เซนอล เขาใช้ระยะเวลาเพียงสั้นๆในการปรับตัวให้เข้ากับระบบทีมของอาร์เตต้า โดยอาร์เตต้านั้นรู้อยู่แล้วว่าศักยภาพและความสามารถของเฆซุสนั้นมีมากน้อยแค่ไหน จะเรียกได้ว่ากุนซือชาวสเปนคนนี้มีคู่มือในการใช้เฆซุสก็คงไม่ผิดนัก เนื่องจากทั้งคู่ก็เคยร่วมงานกันมาก่อนที่แมนซิตี้ในสมัยที่อาร์เตต้าเป็นมือขวาของเป๊ป เฆซุสสามารถเล่นเข้าขากับปีกทั้งสองคนอย่างกาเบรียลมาติเนลลี่และบูกาโยซาก้าได้อย่างเข้าขาปืนใหญ่ที่มีแนวรุกทั้ง 3 คนนี้ก็สามารถเดินหน้าทำประตูและสร้างผลงานยอดเยี่ยมที่เหนือความคาดหมายของทุกคน อาร์เซนอลยิ่งเล่นยิ่งดี ไม่ใช่เพียงแค่แนวรุกเท่านั้นที่ยอดเยี่ยม แผงกองกลางก็เดินเกมได้อย่างไหลลื่น เกมรับก็แข็งแกร่งเลยทำให้เสียประตูน้อย จนทำให้ในช่วงหนึ่ง The Gunners มีแต้มห่างเหนือที่ 2 อย่างแมนซิตี้อยู่ 8 แต้มเลย เพียงแค่ซีซั่นแรกที่เฆซุสย้ายมาเขาก็กลายเป็นหัวใจสำคัญในเกมรุกด้วยการเป็นคนคอยเชื่อมบอลกับกองกลาง การเลี้ยงบอลหรือพาบอลขึ้นมาก็ทำได้เยี่ยม จ่ายบอลออกข้างหรือเข้ากลางก็ทำได้ ปีกสองข้างอย่างมาติเนลลี่และชากาก็ยิ้มหวานเพราะเล่นง่าย ในเขาจะยังทำประตูได้อีก แต่แล้วข่าวร้ายก็ได้มาเยือนอย่างเอมิเรตสเตเดียมเพราะว่าในช่วงฟุตบอลโลก กาเบรียล เฆซุสได้รับอาการบาดเจ็บที่เข่าอย่างรุนแรง ในเกมที่บราซิลพบกับแคเมรูน และจากอาการบาดเจ็บทำให้เจ้าตัวต้องเข้ารับการผ่าตัดและพักรักษาอย่างน้อย 2-3 เดือน จากอาการบาดเจ็บก็เลยทำให้ผู้คนเริ่มพูดถึงเกี่ยวกับเส้นทางของอาร์เซนอลนับจากนี้ถ้าหากไม่มีเฆซุสแฟนบอลอาร์เซนอลเองก็เครียดไม่ใช่น้อยจากการที่ทีมขาดขวัญใจคนใหม่ของพวกเขาไป แต่แฟนๆก็ยังวางใจได้ เพราะเนื่องจากตัวแทนของเฆซุสอย่างเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียก็โชว์ฟอร์มยิงประตูได้อย่างร้อนแรง จนพาทีมเก็บชัยได้หลายนัด แต่ก็มีช่วงหนึ่งในลีกที่เดอะกันเนอร์ฟอร์มดู drop ๆลงไป จากการเก็บชัยได้เพียงแค่ 2 นัดจาก 5 และแพ้ไป 2 ในเกมที่เจอกับเอเวอร์ตันและแมนซิตี้กับพลาดเสมออีก 1 ในนัดที่เจอกับเบรนท์ฟอร์ด ถึงเอ็นเคเทียจะโชว์ฟอร์มยิงประตูได้ แต่ก็ต้องยอมรับเลยว่าอาร์เซนอลที่มีเฆซุสยืนหน้าเป้านั้น ดูจะตอบโจทย์กับระบบของอาร์เตต้ามากกว่า จากสไตล์ที่เขาเป็นกองหน้าที่สามารถสร้างสรรค์เกมได้แต่อาร์เซนอลนั้นก็ทำการบ้านมาดี จากบทเรียนที่พวกเขาเคยพลาด ในการเสียนักเตะให้กับอาการบาดเจ็บ จนทีมอดไปเล่นรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก อาร์เตต้าเลยเสริมทีมในช่วงตลาดหน้าหนาว ทั้งยาคุบคิวิออในเกมรับ จอร์จินโญ่เพื่อเพิ่มความเก๋าในแดนกลาง และเลอันโดร ทรอสซาเพื่อเข้ามาเติมเต็มทีมในแนวรุก ทรอสซานั้นเข้ามาเป็นกำลังหลักที่ทำให้เกมรุกของทีมนั้นมีชีวิตชีวาขึ้นซึ่งมันก็ตรงกับช่วงเวลาที่เฆซุสกำลังพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บจนใกล้กลับมาลงเล่นได้แล้ว จนในที่สุดเกมที่อาร์เซนอลออกไปเยือนฟูลแลมในช่วงกลางเดือนที่แล้ว เฆซุสถูกเปลี่ยนตัวลงมาแทนที่ทรอสซาและได้สัมผัสสนามประมาณ 13 นาที ในเกมถัดมาที่พบกับคริสตัลพาเลซเขาก็ได้ลงมาเล่นประมาณ 25 นาทีจนเมื่อมิเกลอาร์เตต้าคิดว่าเขานั้นพร้อมแล้ว เลยทำให้ในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเกมที่อาร์เซนอลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลีดยูไนเต็ด อาร์เตต้าได้ส่งเฆซุสลงสนามเป็นตัวจริง ซึ่งเกมในนัดดังกล่าว เจ้าตัวก็โชว์ให้เห็นแล้วว่า เขาเป็นหัวใจสำคัญของทีม ด้วยการโชว์ฟอร์มสุดจี๊ดจากการซัดไป 2 ประตู และไม่ใช่แค่การทำประตูเท่านั้น เพราะในรายละเอียด เขาก็ยังสร้างความปั่นป่วนให้กับแนวรับทีมตรงข้าม ทั้งการสร้างสรรค์เกม ทำจังหวะต่างๆ เฆซุสนั้นเล่นได้ยอดเยี่ยมไม่เหมือนกับคนที่ไม่ได้ลงสนามมานาน จากชัยชนะต่อลีด 4-1 ก็ทำให้อาร์เซนอลยังคงรั้งจ่าฝูงไว้ โดยการมีแต้มห่างจากที่ 2 อย่างแมนซิอยู่ 8 แต้มแต่แข่งน้อยกว่า 1 นัด ซึ่งแฟนอาร์เซนอลก็คงจะโล่งอกโล่งใจไม่ใช่น้อยกับการได้เฆซุสกลับมาในช่วง 9 นัดสุดท้ายที่ต้องบอกเลยว่าดุเดือด โดยเฉพาะในเกมที่ต้องออกไปเยือนแมนซิตี้ที่อาจจะเป็นนัดตัดสินแชมป์กันเลย ทั้งนี้ก็ต้องมาคอยลุ้นกันว่า The Gunners จะสามารถรักษาฟอร์มให้มั่นคงจนจบซีซั่นได้ไหม และสุดท้ายนี้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนคิดว่าเฆซุสจะพาอาร์เซนอลเข้าเส้นชัยและคว้าแชมป์ลีกได้หรือไม่ ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับพวกเราได้เลยนะครับ หากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใด พวกเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าทุกคนชอบคอนเทนต์ของพวกเรา พวกผมก็ขอรบกวนให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปจากพวกเราแวดวงฟุตบอลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ